Hello，大家好，สวัสดีค่ะทุกคน 今日炒魚球俾大家睇啦。วันนี้จะมาผัดปลาให้ดูค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ทำง่ายๆ ค่ะ 呢度有魚啦，類似鯽魚類似嘅係粉紅色、紅色、粉紅色咁樣。อันนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมนะคะ ที่หมักไว้ก็จะมีผงคนอร์แล้วก็พริกไทย เดี๋ยวจะใส่แป้ง เดี๋ยวจะใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปค่ะ 一陣我會落嗰啲粟米粉落去，要嚟炸嘅呢個。แล้วก็จะมีเครื่องปรุง ใส่เครื่องแล้วจะมีต้นหอม มีขิง มีกระเทียมสับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า เอาเม็ดออกค่ะ 呢個就有蔥啦、薑啦、蒜蓉、辣椒嘅。我整嚟呢度睇熱咗未？เรามาดูว่า ร้อนหรือยัง กระทะร้อนหรือยัง ทีนี้เราจะมาใส่แป้งข้าวโพดเข้าไป จะ落啲粟米粉落去嘅。 ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดค่ะ 跟住就要攞去炸啦。大家熱啦，ก็จะเอาลงไปทอดค่ะ 落鑊炸啦。
炸完咧先至要嚟炒嘅，炸到佢熟啊，ก็เราจะทอดให้มันสุกนะคะ อันนี้คือปลาทับทิมนะคะ นี่คือปลาทับทิมค่ะ แล่เอาแต่เนื้อค่ะ 就去骨嘅，唔愛骨嘅全部肉嘅呢個。เราก็จะเอาแต่เนื้อแล่เอาแต่เนื้อไม่เอากระดูกค่ะ จะเอาแต่เนื้อจะเอามาผัดค่ะ ปลานี่สามตัว三條魚啊，呢個好細條，啲魚咧就好細條，所以就買咗三條嘅。兩條細一條就大少少。炸完之後佢就縮埋嘅啦。好啦，而家我哋得閒就整調味料啦。ตอนนี้เราว่างอยู่เรามาทำซอสนะคะ ทำซอส 而家得閒就整嗰啲調味料啦。好啦，好簡單嘅調味料，ก็จะง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย 蠔油ก็จะเป็นซอสหอยนางรม ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไป 落啲蠔油，落啲胡椒粉，ก็ใส่พริกไทยเข้าไป 落啲麻油，แล้วก็ใส่น้ำมันงา 落啲豉油แล้วใส่ซีอิ๊ว 跟住落糖，ใส่น้ำตาลค่ะ ทีนี้ก็จะผสมน้ำนะคะ จะผสมน้ำเข้าไปค่ะ ถ้า啲嗰啲水落去。เราดูว่าปลามันได้ยัง 仲爭少少。เดี๋ยวรอสักพักค่ะ รอให้มันเหลืองก่อน รอให้มันเหลืองแล้วจะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ถ้าทอดนิ่มเกินไปแล้วเวลาเราไปผัดเนี่ยมันจะเละค่ะ ต้องรอให้มันกรอบเหลืองก่อน เราจะ開始反轉佢。反轉佢，แล้วก็มากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ 變咗金黃啦，炸咗佢冇咁，即係炒落去咧就唔會腍，就唔會爛晒咁樣嘅。炸個皮先啦，大家。炸個皮個方向先，เราก็จะไปกะเราทอดเนี่ยเราก็จะทอดช่วงหนังก่อนนะคะ เพื่อให้มันอยู่ตัว เพื่อให้มันอยู่ตัวค่ะ ทีนี้เอาไว้อย่างนี้แหละ ทอดให้อย่างนี้แหละ ทอดให้เหลืองค่ะ 炸咗佢金黃為止嘅，大家慢慢慢睇啦，ค่อยๆดูนะคะ ยังไม่ต้องรีบค่ะ ตอนนี้ว่างก็จะมาล้างของก่อน 而家我得閒我洗嘢先，等等緊炸魚我就洗嘢先。เรามาดูปลาว่าได้ยังค่ะ มือก่อน ยังค่ะ ปลายังไม่ได้ค่ะ ยังไม่เหลือง 仲未變金黃，仲未得嘅。再大火少少。
仲未得嘅，呢個就變就要金黃啲。跟住我哋落一啲調味料落去，落啲醬汁落去，我哋兜都好快嘅，兜兜都快啲嘅，就上碟㗎啦，唔會炒得太耐嘅，因為啲魚熟咗嘛。เราก็จะไม่ผัดนานนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันสุกแล้ว เราก็ใส่เครื่องใส่อะไรใส่ซอสเข้าไปแล้วเราก็จะมาผัดผัดผัด แล้วก็เสร็จสับใส่ตักใส่จานแล้วค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันสุกแล้ว จานสิวๆยังอีกนิดนึงค่ะรออีกนิดนึงค่ะ ปลายังไม่แข็งตัวเต็มที่นะคะ เราทอดมันยังไม่กรอบเต็มที่ คือเราจะไม่ให้มันกรอบมาก ทอดให้มันออกเหลือง เพื่อมันจะได้อยู่ตัว 炸到佢金黃咧，兜你上嚟，佢唔會爛啊嘛啲肉。又冇太乾喎。類似鯽魚啊，อันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิมแล่เอากระดูกออกเอาแต่เนื้อค่ะ 類似鯽魚咧，要嚟好多泰國人咧要嚟炸嘅，整酸甜酸甜醬嗰啲咧，紅紅地粉粉地嗰啲魚啊，我唔知叫咩咩，我唔記得文人話咩魚。差唔多噶啦，就炸多1分鐘啦，ทอดอีกนาทีหนึ่ง 炸多1分鐘。得噶啦，好啦，เราก็จะตักขึ้นแล้วนะคะ ก็จะทอดประมาณนี้นะ ให้咁上下，大家炸到咁上下噶啦，睇到啦，熟噶啦呢度，我就唔會炸得佢脆嘅，炸得佢金黃同埋熟咗。嗱，ทีนี้เราก็มาคีบใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะผัดเครื่อง 一陣就調味料就放啲魚落去就兜兜兜，兜幾下就搞掂㗎啦，唔使咁耐嘅。炸魚咧要耐少少。好啦，倒翻啲油先啦。啲油我就唔愛㗎啦。น้ำมันก็เทจนเทไว้จะไม่เอาแล้วค่ะน้ำมัน เพราะว่าทอดไปสองครั้งแล้ว 啲油我就唔愛㗎啦，我炸咗兩次㗎啦。攤凍佢一陣，攤凍佢又攞去抌㗎啦。เอาละเช็ดก่อนค่ะ น้ำมันที่เหลือเราจะไม่เอา ทีนี้เราก็เปิดไฟ 開火，開火嘅。ใส่น้ำมัน 落啲油落去。好啦，就落啲調味，落嗰啲醬，調味醬料，落啲其他料先。有薑แล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปก็มีขิง ใส่ขิงเข้าไปค่ะ กระเทียมสับแล้วก็พริก 落啲蒜蓉啊、辣椒落去，放落去。ใส่เอาไปผัดก่อนค่ะ ผัดอันนี้ก่อน 炒咗呢個先啦。有薑有蒜蓉有辣椒。炒到佢香啦，ผัดให้มันหอมก่อนค่ะ ผัดให้มันออกหอมก่อน 炒到佢香先啦，大家。ก็จะผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดหอมแล้วทีนี้เราจะมาใส่ซอสที่เราเตรียมไว้อะ 落啲醬汁落去先，啲醬汁落去，煮下佢，可以試味先。
嗯，啲味啱晒，等佢滾先啦，大家好快嘅。เดี๋ยวรอให้ซอสน้ำซอสมันเดือดก่อนค่ะ ทำง่ายค่ะ 睇一陣再睇使唔使整芡，เดี๋ยวเราจะมาทำเดี๋ยวจะต้องทำแป้งเปียกหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องดูก่อน เพราะว่าเราทอดปลาไปเนี่ยปลามันมีแป้ง มันถ้าเราใส่เข้าไปในซอสน้ำซอสเนี่ยที่ทำเนี่ย ปลามันจะเหนียว คือพอเราใส่แป้งเข้าไปทอดแล้วมันจะเหนียวไง เลยไม่ต้องทำแป้งเปียกก็ได้ ต้องดูค่ะ ต้องดูก่อน เราเตรียมไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรค่ะ แป้งเปียก อันนี้แป้งข้าวโพดกับน้ำผสมค่ะ เพื่อทำให้มันเหนียว 再熱多一陣先。呢落啲醬汁落去先，จะทำให้มันเหนียวก่อนค่ะ เริ่มเหนียวแล้ว เริ่มเหนียวทีนี้เราก็ใส่ปลาหลอก啲魚落去เราก็จะใส่เหล้าจีนไปนิดนึง落啲少少酒落去ถ้าใครไม่มีเหล้าจีนก็ใช้เหล้าขาวได้ค่ะ หรือไม่ใส่เหล้าก็ได้ จะไม่ใส่เหล้าก็ได้ค่ะ จะไม่ใส่เหล้าก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้ก็จะมาทำ หลอดที่ชงเราเลยก็ใส่ต้นหอมซอยเข้าไปค่ะ我哋會要少少有啲醬汁，俾佢有啲汁落去。好啦，就咁嘅。我想要少少汁，要嚟撈飯嘅。好啦，係咁多啦，大家上碟啦。你如果你唔中意咁多汁，你可以放少啲嘅水，少啲水。我上碟啦。เสร็จแล้วค่ะก็ใส่จานค่ะ 嗱，搞掂就搞掂啦，食啦ค่ะ，搞掂晒啦，食飯啦大家。好啦，好簡單嘅，好啦，希望大家鍾意啦。好啦，係咁多啦，大家食飯啦，拜拜，再見，拜啦ค่ะ，拜拜ค่ะ。